สวัสดีครับ 19 ตุลาคม 2566 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เช้าๆเราก็มาสำรวจตามต้นทุเรียนของเราครับ ช่วงนี้หมดฝนแล้ว การสำรวจตอนเช้าๆเนี่ยเราจะได้เห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับต้นทุเรียนของเรานะครับ อย่างเช่นกรณีนี้นะครับ เรามาสำรวจปรากฏว่าเราเห็นรอยน้ำซึมเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีรอยน้ำซึมเล็กๆอย่างนี้นะครับ อาการอย่างนี้ก็คือราก ท่อน้ำเลี้ยงตรงนี้แตกนะครับ ท่อน้ำเลี้ยงแตกนั้นก็อาจจะเกิดจากเชื้อราเข้ามา ทางระบบรากแล้วเข้าสู่ลำต้น ถ้าเห็นลักษณะที่รอยน้ำเยิ้มแตกเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เราสามารถที่จะรักษาได้ทันท่วงทีนะครับ การรักษาที่ง่ายๆที่สุดของเราขณะนี้ก็คือเราจะใช้วิธีการขูดเปลือกตรงนี้ออกเสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำส้มควันไม้ตัวนี้ครับ ผสมกับปูนแดงนะครับที่ใช้ทายางพารา เราเทใส่ผสมกันแล้วจากนั้นแล้วเราขูดแผลก่อนนะครับ ขูดแผลออกตรงนี้นิดๆพอให้มันเห็นเปลือกเนื้อในจริงๆแล้วเราถึงจะใช้ น้ำส้มควันไม้กับปูนแดงมาทานะครับ ดูวิธีการนะครับเราจะใช้วิธีการขูดอย่างนี้ครับ ขูดเพื่อที่จะเห็นรอยเปลือกจริงๆของเขานะครับบางทีมันอาจจะแตกเพราะว่านิดๆหน่อยๆเนี่ยอย่างกรณีอย่างนี้ครับเราจะเห็นว่าแค่รอยแตกนิดๆหน่อยๆอย่างนี้น้ำเขาก็ซึมออกมา เมื่อน้ำซึมออกมาน้ำก็จะไหลออกมาอย่างนี้บางทีมันอาจจะยังไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับ เราก็รีบ ทำการรักษาก่อนการขูดเปลือกออกนี่ข้อดีก็คือว่ามันจะทำให้เราได้เห็น สภาพต้นกำเนิดของมันว่ามันเป็นใหญ่แค่ไหนเล็กแค่ไหนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันก็เป็นนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าเราปล่อยไว้โดยที่เราไม่รักษานั้นอันนั้นแหละคือเหตุที่มันจะลุกลามไปหน้านะครับ เราก็ทำการขูดแล้วก็ทาเดี๋ยวผมจะทำการขูดก่อนนะครับ อย่างกรณีนี้นะครับเราก็ขูดบางๆเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเห็นว่ามันแตกเพราะว่ามันมีรอยท่อน้ำแตกนะครับ เนี่ยครับ ทำคนเดียวก็ขลุกขลักหน่อย <laughs> เดี๋ยวเราขูดออกก่อนครับขูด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 ออก เนี่ยการขูดมันก็จะทำให้ตัว น้ำส้มควันไม้หรือว่าตัวปัจจัยยาต่างๆที่เราจะเอามาทานั้น มันง่ายขึ้นนะครับมันเข้าไปสู่ ตัวแผลแล้วก็เข้าสู่ตัวเชื้อได้เร็วขึ้นนะครับ เราก็ขูดออกอย่างเงี้ย และลักษณะการทานะครับ เราจะต้องทำการทาซ้ำนะครับ อย่างกรณีอย่างนี้นี่ร่องรอยตรงนี้ยังไม่มาทำลาย แต่ว่าเขาจะทำลายตรงนี้นิดเดียวแค่นั้นเอง แต่นิดเดียวนี่ถ้าหากว่าเราทำการรักษานะครับ มันก็จะทำให้ยับยั้งได้ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ทีนี้เมื่อเราขูดแผลเสร็จเราก็จะเอา น้ำส้มควันไม้นะครับ ผสมกับ ปูนแดงทา การทานะครับ ให้ทาบ่อยๆ ทากว้างๆไว้เลยครับ เนี่ยแผลตรงนี้ให้เราทาเหนือแผลไว้เลยนะครับ จะเห็นว่าเป็นฟองฟอดขึ้นมาเลย นั่นคือ คุณสมบัติของน้ำส้มควันไม้มาเจอกับ ปูนแดงนะครับเนี่ยทาเป็นแผลกว้างๆไว้เลยครับ ทาย้ำอีก2วัน3วันมาทา หรือเราจะทาทุกวันก็ได้ เพราะอย่างน้อยก็ ช่วยสมานแผล ยับยั้งเชื้อรานะครับ ราตัวนี้มันอาจจะเป็นเชื้อราไฟทอปธอราก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วราที่ฮิตๆแน่ๆเนี่ยน่าจะเป็นเชื้อราไฟทอปธอราเราก็ทำการรักษาครับ สำรวจทุกวันนะครับ การปลูกทุเรียน ในช่วงหมดฤดูฝนนี่เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่เราจะต้องหมั่นสำรวจนะครับ เราอย่าปล่อยไว้ นะครับ ถ้าปล่อยไว้แล้วลุกลามแล้วมันก็แก้ไข ยาก เสียอารมณ์เสียจิตใจของเราเปล่าๆนะครับ เพราะนั้นรีบรักษาแต่เนิ่นๆเลยครับ มันง่ายดี สำรวจเลยนะครับ ตอนเช้าๆเนี่ย โอเคนะครับ เราก็ทำการนี่แหละครับ ง่ายๆตามวิธีการของเรานะครับ และเราก็ สำรวจดูเรื่อยๆตามลำต้นของ ต้นอื่นๆนะครับ บริเวณที่สูงๆนั้นเราอาจจะใช้สายตา สอดส่องดูแลส่วนใหญ่อาการลักษณะน้ำเยิ้มน้ำซึมตามต้นนี่ มักจะเกิดในบริเวณที่อยู่ต่ำๆก่อนนะครับ ที่อยู่ข้างบนนั้นไม่ค่อยจะปรากฏนะครับ แต่ก็พอมีบ้างถ้าหากว่าเราสำรวจชัดๆโอเคนะครับสำหรับวันนี้ พบกันเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ